สวัสดีค่ะครัวเองค่ะ สูตรอาหารโฮมเมดอร่อยๆนะคะ พร้อมเทคนิคเคล็ดลับนะคะ เล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากตอนเที่ยงของทุกวันนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามกันนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้หน่อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามกัน อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาทำมัฟฟินโอ๊ตแครนเบอรี่กันนะคะ ก็ส่วนประกอบก่อนอื่นเลยผสมของแห้งก่อนนะคะเราจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ125 กรัม น้ำตาลทรายแดงนะคะ120 กรัม ผงฟูค่ะ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ cinnamon 1/4ช้อนชา แล้วก็เกลือ1/4ช้อนชานะคะ เทรวมกันไปเลย คนให้เข้ากันก่อนนะคะ
น้ำตาลทรายแดงมันก็ยังจะเกาะกันเป็นก้อนๆอยู่นะคะ คุณผู้ชมก็พยายามบี้ให้มันแตกตัวกันนะคะ
เดี๋ยวตรงนี้เราจะพักไว้ก่อนนะคะ เรามาทำส่วนผสมของเหลวกันค่ะ ส่วนผสมของเหลวนะคะ ก็จะมีไข่ไก่ค่ะ1ฟอง เดี๋ยวเราจะเอาผสมกับน้ำมันรำข้าวเลยนะคะ4ช้อนโต๊ะ
ผสมไข่กับน้ำมันรำข้าวให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ
วานิลาลงไปค่ะ1ช้อนชา
โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ240 กรัม
ผสมเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวออยจะเอาแป้งที่เราผสมไว้เมื่อกี้ลงไปเลยค่ะ
ผสมแค่พอให้เข้ากันก็พอนะคะ เนื้อประมาณนี้ก็พอได้เลยค่ะ
ข้าวโอ๊ตลงไปค่ะ120 กรัมแครนเบอรี่นะคะอบแห้งครึ่งถ้วยแล้วก็ลูกเกดค่ะครึ่ง
ผสมจนเข้ากันเลยนะคะ ข้าวโอ๊ตคุณผู้ชมจะใช้แบบโรลโอ๊ตหรือว่าควิกโอ๊ตก็ได้นะคะ ถ้าชอบแบบนิ่มๆค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยมัฟฟินกันนะคะ ตักใส่ประมาณเศษ3/4ของถ้วยนะคะ
เดี๋ยวจะโรยน้ำตาลทรายแดงแบบเกล็ดลงไปข้างหน้ามัฟฟินของเรานะคะ ก่อนอบค่ะ เดี๋ยวนำเข้าอบเลยนะคะที่ 190 องศา 25 นาทีค่ะ
นี่มัฟฟินก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวอ๋อยจะนำออกมาพักไว้บนตะแกรงนะคะ ให้มันคลายความร้อนนะคะ แล้วก็ให้มัฟฟินเราเซตตัวอีกนิดนึงนะคะ ประมาณ 5 นาทีค่ะ
พักบนตะแกรง 5 นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกันนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ ว่ามัฟฟินของเราเป็นยังไง ตอนนี้ครบ 5 นาทีแล้วคุณผู้ชมคะฉ่ำมากค่ะ นี่ค่ะ โอ้เนื้อนุ่มแบบฉ่ำมากๆ ฉ่ำมาก
นุ่มและหอมมากค่ะ สูตรอาหารโฮมเมดอร่อยๆต้องที่ครัวอ๋อยเองนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยค่ะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ